สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 4 Heart for You รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกสาธารณสุขกับผมบรรพตแก้วสว่าง คุณผู้ชมครับมะเร็งคือสาเหตุอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนไทยมาตั้งแต่ปี 2547 การตรวจคัดกรองมะเร็งกับงานปฐมภูมินั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไปครับดังนั้นในวันนี้ ผมจะมาพูดคุยกับพี่กำไรเพียรสูงเนินผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดตาเพชรถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันครับ
ตำบลกุดตาเพชรแห่งนี้นะครับแม้จะเป็นพื้นที่ซึ่งจัดว่ามีระยะทางค่อนข้างไกลจากสถานบริการอย่างโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือระดับจังหวัดอยู่พอสมควรหากแต่การบริหารจัดการด้านสาธารณสุขเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกในพื้นที่นี้นั้นกลับมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับซึ่งสอดคล้องกับแนวทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างมากในประเด็นที่ว่าการลดจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกได้ดีที่สุดวิธีหนึ่งนั้นก็คือการให้ความรู้และตรวจคัดกรองด้วยวิธีแป๊บสเมียร์
สวัสดีครับพี่กำไรครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กำไรครับ ทางรพ.สต.กุดตาเพชรเนี่ยครับ เริ่มให้ความสำคัญกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
จริงๆแล้ว นับได้ก็มากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ
ครับผม
เนื่องจากว่างานตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นงานนโยบายที่สำคัญนะคะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่เป็นสาเหตุการตายของผู้หญิงอยู่ในอันดับต้นๆนะคะ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือถ้าเราสามารถตรวจเจอในระยะแรกเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ค่ะ
ครับผมแล้วการดำเนินงานที่เราไปตรวจคัดกรองเนี่ยครับคือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นงานที่ยากสำหรับรพ.สต.ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
เราดำเนินการยังไงครับเพื่อให้สามารถตรวจคัดกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สำหรับการดำเนินงานของรพ.สต.กุตเพชรเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการตั้งกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเป็นอันดับต้น อันดับที่2ก็คือการประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องทั่วถึง
ครับผม
หลายๆครั้งที่ผ่านมาการพลาดพลั้งในการมารับบริการของผู้รับบริการเองเนี่ยมักจะบอกว่าไม่รับทราบคือไม่ได้รับทราบข่าวสาร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับการประชาสัมพันธ์เนี่ยในหลายๆช่องทางนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะผ่านไปทางอสม.เองนะคะทางหอกระจายข่าวและที่โชคดีอีกอย่างหนึ่งของตำบลกุตเพชรเราเนี่ยคือมีระบบเสียงไร้สายซึ่งการทำงานเนี่ยเหมือนกับวิทยุชุมชนพูดที่เดียวเนี่ยสามารถกระจายเสียงไปได้ทุกหมู่บ้าน
อืม อืม ครับ
แล้วหอกระจายข่าวของเราเองเนี่ยถึงมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะโบราณนะคะแต่ของเราใช้ได้ดี
อืม
สามารถที่จะใช้ในชุมชนได้ คือระบบเสียงไร้สายเนี่ยบางจุดเสียงไปไม่ถึง แต่หอกระจายข่าวเองเนี่ยตั้งอยู่ในชุมชน
ครับผม
ประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆเนี่ยสามารถรับฟังข่าวสารได้อย่างดี และอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ควบคู่กันไปด้วยก็คือการใช้จดหมายเชิญถึงตัว
ครับ อืม
ซึ่งเราให้ความสำคัญมากเราไม่ได้ใช้อสม.ไปแจกหรือว่า
ครับ
คือฝากคนไปที่นี่ให้ความสำคัญคือมีจดหมายเชิญถึงใครเจ้าหน้าที่แจกเอง
ครับ อื
เนื่องจากเราคุ้นเคยหรือทำงานอยู่ในชุมชนมานานเนี่ยเราทราบค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายคนไหนเราที่บอกยาก
ม ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีการพูดโน้มน้าวเป็นพิเศษสำหรับบางคน เพราะฉะนั้นเราจะแจกจดหมายเองค่ะ
ครับ
ความน่าสนใจของรพ.สต.กุดตาเพชรอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับแต่จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในตอนหน้าครับ